เคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Assetto Corsa นะวันนี้จะแปลกๆหน่อยวันนี้ตั้งกล้อง <laughs> ตั้งกล้องถ่ายตรงนี้ครับผมให้มีมุมมองใหม่หน่อย คือผมคิดจะทำนานแล้วครับผมตั้งกล้องแล้วก็ให้เห็นมุมเข้าเกียร์เห็นพวงมาลัยเงี้ยแต่ไม่ค่อยมีเวลาจัดมุมกล้องเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยอัดแบบที่ไม่ได้จับมุมกล้องนะ โอเคตอนนี้เราใช้แป้นพิมพ์ในการคุม <laughs> มุมกล้องอยู่ตอนนี้ เราจะมาแข่งกับ gtr ครับผม gtr คันนี้น่าจะพันม้าได้มั้งเนี่ยขออนุญาตไป ดูห้องเครื่องเขาก่อน นี่ห้องเครื่องโห เอ โอ้หกสูบครับผมคันนี้ สูบแต่ไม่ใช่เครื่อง V อันนี้น่าจะพันม้าได้มั้ง gtr คันนี้ครับผม เราจะมาแข่งกับ Evo ครับผมนี่แข่ง1,000 เมตรครับผม แข่ง1,000 เมตรไม่ถึงไหนวะ1,000 เมตรโหไกลอยู่นะ1,000 เมตร นี่ขนาด500 เมตรยังถึงนี่เลยอ่ะ แล้วก็ต้องแข่งอีก500 เมตรถึงนู่นเลยอ่ะ ว่ารถผมน่าจะสุดก่อนนะ ลากเกียร์ยาวๆผมแข่งกัน ผมขอปรับ วิ่งสัก540เลย นี่500กว่าเรามาดูรอบแรกกันนะผมว่าเราชนะหรือเปล่ากับ gtr คันนี้พันม้าผม ลองเข้าเกียร์หนึ่งไว้อย่ารถไหล <laughs> ต้องดึงเบรกมือไว้ เรามองไม่เห็นไฟด้วยไฟเหลืองอยู่ตรงนั้น เอาว่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหนำขาดเลย โอ้เกียร์หกเกียร์หกวิ่งเท่าไหร่น่ะโอ้500ครับผมเฮ้ย โอ้ยต้องแข่งกี่เมตรอ่ะ โคตรแรงอ่ะบอกเลย เราจะลอง โอ้โหมันแรงมากอ่ะ Evo ผมกี่ม้าเนี่ย2,000 ม้าหรือเปล่าเนี่ย แต่มันเขียนบอกว่าแค่1,000 ม้าเองนะพอมาแข่งจริงโอ้โหแม่งโคตรแรงเลย โอ้ฟังแค่เสียงครับผม เชียร์รถขยับว่ะ โอ้โห โอ้โหลอกมาละ ไปก่อนนะ gtr โอ้โห เอ้ยโอ้โห แรงเกินเสียหลักครับผมโอ้ เอารถไม่อยู่ ABS ปิดครับผม เบรกฟอนต์เบรกโห ผมก็ว่าทำไม <laughs> มันดึงเบรกหลังไม่อยู่แม่งไปเบรกหน้าแทน นี่มันต้องอย่างนี้ครับผม รอบนี้เปลี่ยนคนขับครับผมปาชิขับแทนครับผม เอา โอ้โห แดกครับผมเกียร์5นี่ขาดเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้ไปวิ่งถึง500นี่รถสายเลย โอ้โห มีเทอร์โบข้างหน้าด้วยครับผม เราจะมาลอง test กันอีกรอบดู เกียร์มันโคตรแรงเลย เราหามุมมองใหม่ก่อน นี่มุมมองนี้แล้วกันเนาะ เปิดไฟแล้ว เฮ้ย อ้าว รถผมแม่งไหล ไปดิ นับดิ เครื่องพังแล้ว โอ้ เทอร์โบแตกมั้งเนี่ย <laughs> อีก500เลยว่ะ โอ้ย เหยียบคลัตช์แล้วไปรถไม่มีแรง รถไม่มีแรงเกาะแล้วเราเปิดกระจกหลังดูดีกว่า เปิดกระจกหลัง แล้วทำไมไม่เห็นวะ ต้องดูมุมมองนี้เขาเห็นกระจกหลังครับผม มุมมองนี้ไม่เห็นวะ ต้องมุมนี้ครับผม ไปแล้วโอ้โห ออกตัวช้าเขา แต่ได้เปรียบ อือหือ โคตรสุดครับผม โอ้ยเบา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  คุมรถไม่อยู่ เราดูรอบนี้กัน รอบนี้เราจะ ลด เฟืองท้ายลงเหลือ500ว่าจะเข้าไปกี่วิ ดูมุมมองนี้เลยกันเนาะปิดกระจกหลังไป เราจะขยับดิ ไป โอ้ กี่วิวะ13 วิครับผมโอ้โห โอ้13 วิ โคตรแรงอ่ะโอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยผมว่าถ้าอยากให้ผมเอารถอะไรมาแข่งกันอีกก็คอมเมนต์บอกได้ครับผมแล้วเจอกัน part หน้าเกม Assetto Corsa ผมไปละบ๊ายบาย